ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับก็วันนี้เดี๋ยวมาแบ่งปันพระเครื่องนะครับเอารายการละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันนะพี่นะ รายการแรกเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับดูนะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วนี่นะพี่นะเนี่ยดูนะครับมวลสารความเก่านะครับ ผิวพรรณนะครับพี่เห็นไหมเดิมๆนะครับเนื้อหนึกๆแบบนี้เลยนะพี่นะก็ใครอยากได้พระสมเด็จสวยๆไว้เช่าหากันนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ เอฟ ซี ครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนานๆเจอนะครับนานๆเจอ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เนี่ยตัดชิดเส้น ขอบซุ้มเลยนะพี่นะฝั่งซ้ายมือเรานะครับแล้วดูเนื้อหาความเก่านะครับองค์นี้ผิวพรรณเดิมๆนะครับพี่ๆครับนี่ สวยงามแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับแล้วราคาแบ่งปันเนี่ยเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับดูเนื้อหานะพี่นะหนึกๆแบบนี้เลยพี่เนื้อหาเก่าๆหนึกๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะพี่นะองค์นี้แบ่งปันให้นะครับแบ่งปันให้นะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ เอฟ ซี องค์นี้ไม่ทราบสำนักนะครับมาเป็นพระเทหล่อโบราณนะครับเนื้อตะกั่ว พิมพ์ทรงเป็นพระปิดตาคล้ายๆ หลวงปู่แก้วประมาณนั้นนะครับไม่ทราบสำนักจริงๆนะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆเช่าหากันนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะแบบนี้เลย สวยๆเนื้อเก่าๆนะครับนี่ตะกั่วเดิมๆแบบนี้นะพี่นะสามร้อยห้าสิบครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับเขาเรียกว่าปิดตาหัวเข่านะนะอันนี้เนี่ยสายวัดหนังเลยนะครับพี่ๆครับและดูเนื้อตะกั่วพี่เป็นตะกั่วเท หลอบโบราณนะผิวพรรณเนี่ยแบบขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่ยิบยิบยิบแบบนี้นะครับสวยๆนะพี่นะตรงนี้ สวยๆเลยนะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับ เดิมๆนะครับพี่ๆครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะพี่นะปิดตาหัวเข่านะนะครับปู่เอี่ยมนะครับพี่ปู่เอี่ยม รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะครับรูปทรงกลมนะครับพี่แล้วมีห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับอ่าน่าจะเป็นของพวกอาจารย์เฮงนะครับ เห็นไหมพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วเหรียญสวยนะพี่นะแล้วเหรียญสวยแบบนี้นะพี่ดูเลยเห็นไหม เก่าๆเลยพี่เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับพี่ครับ สวยๆนะพี่นะนานๆเจอนะครับนานๆเจอแล้วได้มาแบบนี้เนี่ยพร้อมแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่หกนะครับเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะพี่นะเหรียญนี้เนื้อทองแดงนะครับปีสองห้าสามสอง ลมอ่าเขาเรียกว่าลมมันมันปูนะพี่นะผิวพรรณจัดจ้านนะครับ นี่แล้วดูเส้นสายฝนเส้นขนแมวนะครับ เห็นไหมพี่สวยๆแบบนี้นะครับนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอเลยพี่ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้เช่าหากันนะพี่นะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาท เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้นะพี่นะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เปิดโลกปูดูนะพี่นะสามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญ ละคังนะครับสมเด็จของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้หลังยันสิบนะครับเขียนว่าพิธีเสาห้านะครับ วัดช่องแคนะครับเป็นเนื้ออทองระฆังนะครับ เอฟ ซี สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ ดูนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆแบบนี้เลย อ่าแล้วดูนะครับ กระแสโลหะนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับผิวพรรณธรรมชาติสุดๆนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้แบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับเอาไป สามร้อยห้าสิบรายการที่เจ็ดนะพี่นะรายการที่เจ็ดต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิมปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟไฟแบบนี้ นะครับ เอฟ ซี แล้วดูเส้นสาดเส้นสายฝนนะครับเห็นไหม เนี่ยสวยมากนะครับพี่ๆครับสวยมากนะครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับผม สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่เจริญพรบนนะเนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดนี่สังกตินะครับ นี่นะพี่นะ สวยมากๆนะครับเหรียญนี้นะครับเนื้อทองแดง ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ พิมพ์ใหญ่แบบว่าพระเนี่ยมีสง่าราศีเลยนะครับเนื้อหนึกหนึกแบบนี้นะครับพี่ๆครับเนื้อหนึกหนึกแบบนี้แล้วดูนะครับพี่เห็นไหม โอ้โหมวลสารจัดนะครับมวลสารจัดมีรอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะพี่นะองค์นี้สวยๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเนื้อหนึกหนึกเดิมๆนะครับตรงนี้ แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ครับ สามร้อยห้าสิบ พี่ เอา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่เห็นไหม มวลสารนะครับ จัดจ้านผิวพรรณสวยๆแบบนี้นะครับ สามห้าศูนย์นะครับรายการที่เก้าต่อมารายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่นะวัดโคสิตารามเหรียญนี้เป็นเหรียญหลังยันหนุมานปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ ดูนะพี่นะ นี่อักขระรอยลายยันนะครับตัวยันต่างๆคมชัดเจนนะครับพี่ๆครับแล้วดูนะพี่นะเห็นไหม นี่พี่ เดิมๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้เดิมๆเลยครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่นะเนื้ออัลปาก้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อพิมพ์อาปาเช่หลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้า องค์นี้เนี่ยหล่อโบราณนะครับ ดินไทยเดิมยังติดตามซอกขององค์พระเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับ เก่ามากนะพี่นะเก่ามากนะครับเห็นไหม ดูดินไทยเลยพี่เห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะพี่ ราคาโคตรดีนะพี่นะ สามห้าศูนย์นะพี่นะสามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์สี่ตานะครับเอ้ยสี่ชายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะพี่นะเมื่อกี้คิดอะไรเพลินๆไม่ได้พูดผิดเลยพี่ หล่อโบราณแบบนี้นะครับผิวพรรณเก่าๆเลยนะพี่นะผิวพรรณเก่าๆแล้วก็นานๆเจอนะครับนานๆเจอไม่ค่อยเจอนะพระสวยแบบนี้นะพี่นะ พระสวยเนี่ยเราไม่ค่อยเจอนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับดูใบหน้าใบตาใบหูนะครับเห็นไหม เดิมๆนะครับพิมพ์ขี้ตานะพี่นะพิมพ์ขี้ตา หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะพี่นะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ใครชอบพร้อมปิดปิดได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับออกที่วัดสุทัศน์นะพี่นะอันนี้หล่อโบราณไว้สวยๆแบบนี้นะเป็นกระแสโลหะ ทองผสมนะครับ นี่นะครับสวยงามแบบนี้นะครับองค์พระชัดเจนดีนะพี่นะผิวน้ำทองเดิมๆนะครับผิวน้ำทองเดิมๆ ด้านใต้ฐานมีเจาะรูอุดกริ่งนะครับแล้วกระแสโลหะเนี่ย เก่ามากนะครับ เก่ามากเลยนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบสวยๆนะพี่ตรงนี้ สวยๆชัดเจนดีนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อสำริดเก่า ไม่ทราบสำนักนะครับ ได้มาเดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะพี่ดูหน้าพระดิเห็นไหม หน้าพระเนี่ยน่าเช่ามากนะครับ น่าเช่าน่า เอ่อเอาไว้ศึกษามากนะครับนี่เห็นไหมดูเนื้อดูความเก่าเลย เก่าๆแบบทุกรายการเลยนะพี่นะสวยๆทุกรายการนะครับสำหรับปิดตาองค์นี้ก็จัดไป สามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับไม่บิ่นไม่กระเทาะนะพี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันให้ เอฟ ซี เช่าหากัน สามห้าศูนย์ครับสามห้าศูนย์ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ครับ นานๆเจอนะพี่นะพระสวยนะครับนานๆเจอ นี่เดิมๆนะพี่นะรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ ด้านหลังเนี่ยมีรอยจานนะครับเป็นจาน ยันนะครับหลวงปู่สุขเลยนะครับเก่าๆแบบนี้แล้วดูนะพี่นี่เห็นไหม เก่าๆเลยครับพี่ประภามณฑลข้างรัศมีองค์นี้เนี่ยเนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อทองแดงนะพี่นะคล้ายๆแบบเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนั้นเลยนะครับเอาไปสามห้าศูนย์นะพี่นะสามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สิบเจ็ด เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เนี่ยวันนะผิวแบบว่าออกแบบเป็นทองดอกบวบนะครับทองเหลืองอะไรประมาณนั้นนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เห็นไหมพี่ เดิมๆสวยๆนะครับ เห็นไหมเก่าเก็บเดิมๆนะครับเก่าเก็บเดิมๆแล้วดูกระแสโลหะ นะครับกระแสโลหะเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนี่ เห็นไหม ตามซอกนะครับเห็นไหม ผิวพรรณเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง สวยงามชัดเจนเดิมๆแบบนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ พี่ๆ เอฟ ซี ได้เช่าหากัน สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ อ่ะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาที่ให้พี่องค์นี้เป็น เป็นพระแท้นะเนื้อดินแท้ๆเลยพี่ ไม่ได้แบบ คีโมโอ้อวดอะไรนะครับ อ่าเป็นพระลีลากุลานดอกไม้นะครับ เอฟ ซี เนื้อดิน นะครับพระลีลากุลานดอกไม้ เนื้อดินนะครับเก่าๆแท้ๆดูง่ายๆนะครับพิมพ์เพิ่มคมชัดนะพี่นะนี่ ดูได้เลยนะครับพิมพ์สวยลึกชัดเจน นะครับ พระลีลาเนื้อดิน กุรานดอกไม้นะครับสวยงาม ผิวพรรณคลาสสิกเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ ผิวพรรณคลาสสิกเดิมๆแบบนี้ สวยงามแบบนี้ แบ่งปันให้ เอฟ ซี สามห้าศูนย์นะพี่นะสามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขเอ้ยหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะครับ เอฟ ซี เนี่ยสวยๆแบบนี้นะครับได้มาหนึ่งรายการปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับรุ่นแรก หลวงพ่อคูณเลย ได้มาหนึ่งองค์นะแบบนี้ก็แบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทได้มาสวยๆแบบนี้นะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สายด่วนสายตรงนะครับนี่ แบ่งปันกันจริงนะครับสามห้าศูนย์ครับสามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะพี่นะเนื้อทองแดง นะครับเนื้อทองแดงนะครับปั๊มโบราณ ยันคมชัดดีนะครับ เราดูเขียนว่าวัดนกกระจาบไว้แบบนี้นะครับ ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ พระอาจารย์ขันนะพี่นะพระอาจารย์ขัน แบ่งปันกันไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็น <coughs> พระเนื้อว่านนะครับคล้ายๆเนื้อว่านของ หลวงปู่ดู่ไหมพี่ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเนี่ยปั๊มตากงจักรนะครับ ไว้ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับแล้วดูพวกมวลสารนะครับ เห็นไหม เก่าๆแบบนี้ดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับเป็นพระพรหมสีหน้าแล้วดูพวกเศษตอกเศษมวลสารนะครับ ผงพุทธคุณต่างๆในองค์พระนะพี่นะแล้วเลี่ยมจับขอบเงินแปะตั้งนะครับเนี่ยเอาไปสามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเหรียญนี้เป็นเหรียญเอ่อปีไหนผมไม่ทราบนะ ปีไหนไม่ทราบนะพี่นะ แต่ให้ดูก่อนเนี่ยเหรียญคมชัด สวยดีนะพี่นะสวยดี เป็นน่าจะเป็นรุ่นหลังนะครับเนี่ยแต่โค้ดคมชัดเจนเลยพี่ โค้ดคมชัดเจน สามห้าศูนย์นะพี่นะสามห้าศูนย์ รายการที่ยี่สิบสอง ต่อมารายการที่ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญสวัสดีนะครับของหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอก เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับนี่เห็นไหม สวยงามแบบนี้แล้วเชื่อมห่วงแบบนี้นะครับเดิมๆเลยพี่ เหรียญเดิมๆเหรียญสวยๆนะ สามห้าศูนย์นะครับผมสามห้าศูนย์นะครับต่อมารายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ อ่า เหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับ นานๆเจอครับวันนี้นะผมล้มมวยเลยนะครับ ล้มมวยจริงๆนะพี่นะ พี่เห็นจากหน้าพระพี่ก็รู้แล้วพี่พระแบบนี้ขายไม่ได้หรอกนะครับราคาแบบนี้ ขาดทุนตายพี่ เห็นไหม เดิมๆนะครับพี่ๆครับ แล้วดูนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ สวยๆนะพี่นะสวยๆ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับจะเป็นรูปหล่อพิมพ์พุทธกวัก หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหล่อโบราณเป็นเนื้อโลหะทองผสม ปีศูนย์ห้าเก่าแบบนี้ เนื้อจัดแบบนี้เลยนะครับเนื้อจัดแบบนี้เลย แล้วดูนะครับ นี่นี่เห็นไหม เห็นดินขี้เบ้าไหมพี่เนี่ยดำๆนะพี่นะ เนี่ยสวยๆนะครับตรงนี้ พิมพ์พุทธกวักนะครับหลวงพ่อทบ ปีศูนย์ห้า เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาเก่านะครับเนื้อผงยานะพี่นะเนื้อผงยา เก่าจริง ไม่ทราบสำนักนะครับใครชอบ ปิดได้เลยนะครับ เก่าๆมีคราบฝุ่นคราบหิ้งนะพี่ดูเลย เห็นไหม พระแบบว่าหิ้งๆแบบนี้นะพี่ เนี่ยหิ้งจริงนะครับ หิ้งๆจริงเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะพี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นวัดเกตชโยนะครับพิมพ์ฐานหกชั้นอกล่องนะครับ เก่าๆเนื้อหนึกนุ่มนะครับองค์นี้ เห็นไหม เขาเรียกว่าเนื้อนมข้นนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ วัดเกตต้องเล่นเนื้อนี้นะครับ เก่าดีนะพี่นะตรงนี้ สวยๆเลยพี่พิมพ์เพิ่มคมชัดนะครับ พระเนื้อหาจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี สามร้อยห้าสิบครับผม ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดเป็นปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบ ตรงนี้เป็นปิดตาเก่านะครับนี่ คล้ายๆเนื้อผงนะครับ สวยงามชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะพี่นะ วันนี้มาแบ่งปันนะครับหนึ่งรายการ ปิดตาพ่อเชย ผิวพรรณมวลสารเนี่ยจัดมากนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ เนื้อดินนะพี่นะเนื้อดิน เก่าๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ นานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอ นี่กริ่งดังลั่นๆลื่นๆนะครับ สามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สามสิบ เป็นพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะครับคล้ายๆหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนนะพี่นะ นี่หล่อโบราณนะครับหล่อโบราณ อย่างองค์นี้คุ้มค่าเกินราคานะครับ ใครปิดปิดได้เลยนะครับ คุ้มเกินราคาแน่นอน เดิมๆสวยๆนะครับ เม็ดผสกสวยๆมีรอยช่อรอยเดือยให้เห็น สามห้าศูนย์นะเวลาสามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สามสิบหนึ่ง เป็น พระปักน้ำนะครับรุ่นแรก มี เขาเรียกว่าอะไร มีการปิดทองมานะครับองค์นี้ เนื้อเนี่ยแบบเก่าๆเลยครับ สวยๆแบบนี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะเวลาสามร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่สามสิบสองเป็นซุ้มกอนะครับเนื้อดินองค์นี้ก็ได้เดิมนะครับได้ผิวพรรณเดิมๆ ชอบใจรายการไหนนะครับตัดสินใจโทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะครับที่เบอร์โทรเดียวกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ซุ้มกอกำแพงนะครับ สามร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่สามสิบสาม สามสิบสามจะเป็นพระชัยนะครับพิมพ์ล้มลุกท่านเจ้ามานะครับเนื้อสำริดเก่าๆผมเสียดายมากนะแต่ละองค์ที่ผมเอามาขายราคาเนี้ยที่ผมต้องขายเนี่ยเพราะว่าผมต้องใช้เงินหมุนนะครับ แล้วพระเนี่ยจมอยู่กับผมเยอะก็ อย่างว่านะครับจะไม่มีเงินทุนเนี่ยหมุนออกไปเช่าพระต่อแล้วก็ทีนี้มันจะ มันจะอยู่ไม่ได้นะพี่นะไม่ใช่ไหนจะอยู่ไม่ได้นะครับนี่เห็นไหม จมูกโด่งๆนะครับ เนื้อหาเก่าๆสาระปึกๆแบบนี้ สามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สามสิบสาม เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะครับพิมพ์ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์หลวงพ่อปาน นี่ นะครับสามร้อยห้าสิบบาท ดูกระแสโลหะก่อน เก่าแค่ไหน เก่าแค่ไหน เก่าแค่ไหนนะครับนี่ สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบต่อมารายการที่สามสิบสี่ เป็นงอแกะนะครับงอแกะแท้ๆเป็นนางกวักนะพี่นะอันนี้คล้ายๆศิลป์หลวงพ่อกันนะครับ ราคานี้ก็ถูกมากนะพี่นะ นี่เห็นไหม ตัวจริงนะพี่นะตัวจริง เป็นงอแกะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วสามห้าศูนย์นะครับรายการที่สามสิบสี่ ต่อมารายการที่สามสิบห้านะครับเป็นตะกรุดนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนดอกนี้สี่นิ้วนะครับเป็นเนื้อทองเอ่อเนื้อทองแดงเนี่ยแล้วดูการม้วนนะครับ เห็นไหมบีบียูยูแบบเนี้ย บีบียูยูแบบนี้แล้วดูเลยดูเชือกนะเป็นเชือกไนล่อนนะพี่นะ ก็หลวงพ่อทบแน่นอนนะครับนี่มีรอยจานเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ต้องบอกว่า เราเนี่ยได้ปลาดีๆมาเยอะนะครับแล้วก็ เอามาแบ่งปันกันก็เยอะราคาแพงๆก็เยอะนะครับ ดอกนี้เนี่ยแบ่งปันคืนกำไรนะความยาวสี่นิ้วนะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สามสิบห้า สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ